เฮ้ได้ข่าวว่าแถวบ้านของเราเนี่ยมีร้านพิซซ่าเปิดใหม่ด้วยทุกคน โทรไปชวนเพื่อนดีกว่าติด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  ฮัลโหลฮัลโหล พี่กีดพี่ไหม
หืม
Jubjang
ว่า
ว่า
นี่ไป
ไง
ไง
กินพิซซ่ากันเปล่า
ฮะ
ไม่อะไม่เอาอยากกินไก่ทอด
พิซซ่าที่ไหน
อยากกินไก่ทอด
ไก่ทอดอะไรเล่าร้านพิซซ่าเปิดใหม่ที่อยู่แถวหน้าปากซอยเราไง
ฮะเปิดใหม่แล้วเหรอ
โอ้ยมาแล้วเหรอ
พี่
ร้านดังร้านนั้นน่ะดังมาก
เลี้ยงเปล่าเลี้ยงเปล่าถ้าเลี้ยงไปนะไม่มีตังค์อ่ะวันเนี้ย
เออจนอยู่นะ
โอ้โหกินฟรีอยู่นั่นแหละเอาโอเคโอเคเดี๋ยวฉันเลี้ยงแล้วกันเลี้ยงซอสมะเขือเทศเจอกันตอนบ่าย
โถ
3นะ
ย
โอเคโอเค
โอ้
รอที่ซอสก็เขือเทศก็เอา
เอาไปจิ้มไก่ทอดเหรอ
เร่เข้ามาสิจ๊ะเร่เข้ามา ว้าว เฮ้ยที่นี่เหรอเนี่ยร้านพิซซ่าเปิดใหม่ที่เขาบอกว่ามีพิซซ่าที่อร่อยเหาะสุดๆน่ะ
ดูสิเพื่อนห่อลงพื้นเลยอะเต็มเลย
อืม
ไหนอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยแล้วทำไมมันถึงทรุดโทรมขนาดนี้ล่ะคุณพ่อคะคุณพ่อครัวหายไปไหนกันหมดสวัสดีคร
อุ้ยั
บคุณพ่อครัวเอ๊ะ
เฮ้ยเพื่อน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 ซอสมะเขือเทศหกเต็มเลยเนี่ย
นั่นน่ะดิเกิดอะไรขึ้นเจ้าของร้านอาจจะหัวฟาดพื้นตายก็ได้ถ้าเราไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเรา ลองเลียก่อนนะ
อุ้ย
ช่วยเขามีสิทธิ์ที่เขาจะตายในนี้นะไปเถอะพวกเราเป็นพลเมืองดีฮะ
เฮ้ย พี่มาดูนี่มันมีหัวกะโหลกใครอยู่ไม่รู้ว่าดูดิ
ฉันว่าอาจจะเป็นหัวกะโหลกวัวหรือเปล่าเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาขายเนื้อวากิวด้วยนะ
เครื่องครัว อืม
โอ้โหวัวเป็นอย่างนี้เหรอ
วัวหน้าตาอย่างนี้เหรอ นายแน่ใจนะว่าวัว
เขาเขียน
ไม่รู้ดิ
เขาเขียนอยู่ที่พื้นอ่ะ Turn back now
เอาเป็น ว่าฉันจะลองตามสิ่งนี้ไปแล้วกันเนี่ยเขาบอกว่า turn back now ให้กลับไปเดี๋ยวนี้
หันหลังกลับไป
โอเคได้ดีปะ
เฮ้ย ไม่
โอเคเอา
ต้องมีฆาตกรอยู่ในนี้แน่นอนฉันจะไปช่วยพ่อครัวไปกันเถอะทุกคน
ไปไปไป
ปะ
let's
ไป
ปะปะ
go
ไปไปไป
นี่จะเป็นประสบการณ์แรกที่ฉันจะได้ขึ้น
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
ที่ฉันจะได้เข้าไปในโรงงานพิซซ่าเลยนะเนี่ยนี่นายกดซิฉันก็จะมาช่วยพ่อครัวเหมือนกันเขาเป็นเชฟฝีมือเยี่ยมที่ฉันถูกใจฝีปากเขามากเลยนะโอเคงั้นจัดไปโอ้โห ทำไมมันลึกลงไปใต้ดินแบบนี้ล่ะดูสิพวก Jubjang ยังไม่ลงมาเลยอ่ะนี่มันลิฟต์อะไรกันเนี่ยลิฟต์
เอาไม่มีล้อ
กดใครกด
ล่องหน
ด้วย
มัน
มั้ง ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห
โอ้โห
ดูข้างล่างนี่ดิ
มัน
เนื้อมนุษย์สดๆเลยจ้าเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่านี่พวกเราอยู่กันในร้านอาหารกินคนน่ะ
อย่าบอกนะที่เรากินทุกพิซซ่านี่คือพิซซ่าเนื้อคน
อุ้ยน่ากลัว
โอ้ยฉันว่าไม่ใช่เนื้อคนธรรมดา
อร่อย
มีทั้งกางเกงแล้วก็กระดูกด้วย ฉันว่าเราออกจากที่นี่เถอะ เดี๋ยวพวกเราก็กลายเป็นศพหรอกโอ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
ฉันโอ้
เฮ้ย
ยเอาด้านตัวแรกหล่นลงไปแล้ว
เบอร์
ไป
โอ้
ในหมวกหล่นมาแล้วในหมวก
ย ทุกคนต้องระวังนะกับดักที่นี่เนี่ยมันอันตรายมาก มา เดี๋ยวฉันจัดการพาพวกนายไปเองฮึบ
ได้เลย
เฮ้ย
รอฉันด้วย
โอ้ย เศษซี่โครงเต็มไปหมดเลยอะฉันไม่อยากกลายเป็นต้มเล้งนะ นายไม่กลายเป็นต้มเล้งหรอกนะเพื่อนๆของฉันนั่นแหละจะกลายเป็นต้มเล้ง
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยเสียว
รอด้วยรอด้วยไม่รอเฟย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยพ่อครัวเนี่ยเขาได้สร้างกับดักไว้เต็มไปหมดเลยพวกนายระวังดีๆล่ะ
ไหนอะกับดัก
ในครัวอาจจะมีหนูก็ได้
ฉัน ว้าย
เอ้า
นะอ้าว
เฮ้ย พี่ไหมโอ้โโหลองของ
อุ้ย เป็นชิ้นชิ้นเป็นชิ้นชิ้นเลย
เป็นยังไงล่ะนี่นายกลายเป็นลูกชิ้นเลยนะเนี่ย
เป็นชิ้นๆเลยนะ ไปข้างๆได้ไหม
คอยระวังให้ดีๆอึ๊บอึ๊บ
เขาอาจจะเอาไว้ดักหนูก็ได้นะไอเนี้ย
ที่นี่เนี่ย
หนูอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้
หนูบ้าอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้
<chuckles> หนูยักษ์ไง
ฉันว่าน่าจะเป็นหนูนา
โอ้ยรอดมาได้ทุกคนสุดยอด
เฮ้ย พวกเราเห็นพวกนายนะ
ฮะ
เห็นอะไรกันที่นี่ก็สว่างไสวจะตายพ่อครัวเนี่ยน่าจะตาเซอร์นะแหมทำมาเป็นเอาพิซซ่ามาดักพวกเราโอ้อย่า
อืม
เออ
นึกว่าเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันมืดขนาดเนี้ย
อุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ฉันเห็นสายตาแปลกๆว้าย
อ้า
ตัวอะไรอะ
ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้ายช่วยด้วย
ไอ้เป้
พี่ อือหือ
โอ้โห
พ่อครัวจับเราหมดทุกคนเลยอะ
เราต้องไปทางไหนอะ
เราต้องรีบวิ่งเหรอ
ในเมื่อมันมืดขนาดนี้เราค่อยๆตามพิซซ่าไปแล้วกันฉันเชื่อว่ามันอาจจะมีประตูทางออกอยู่ว้าย
เพื่อนพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าคนละ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ว่าอะไรกัน
ทาง
พี่เร็วเร็ววิ่งเร็วเร็ว
ทุกคน ตามพิซซ่าไปฉันว่าพิซซ่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
มาเร็วสล็อต
กลับมากลับมาเฮ้ยตรงนั้นมีรูอยู่
โอ้ย
โอ้
ก่อนนะ
เกือบไป
ยเกือบ
ตะกิด
แล้ว
ไม่รอดเชียว
เราเสียตะกิดไปแล้ว
รอด้วยรอด้วย
โอ้
แล้วเดี๋ยวก่อนนะที่นี่เนี่ยทำไมมันมีน้ำโสโครกเต็มไปหมดอะ
เอ้า
ลงไปทำไมอ่ะ
จะปีนรั้ว
สงสัยคิดถึงปลาตะเพียน
ตกรั้ว
นี่พวกนายที่อยู่ตรงนั้นน่ะน้ำตรงนี้เนี่ยมันมีสารเคมีนะเฟ้ยอย่าสูดดมเข้าไปเพื่อฉันรูจมูกพังมาหมดแล้วเฮ้ยอย่างนั้นเหรอถ้าไม่อยากรูจมูกพังแล้วก็
เอา
ให้แช่
เอ้า
เอา
ตัวเราไปเลย
อ้าวไปด้วย
แล้วลงไปกันทำไมทั้งหมดเลยน่ะ
ทำไมมันกว้างจัง
พวกเราต้องรีบผ่านทางท่อระบายน้ำตรงนี้ไปโอ้โห
โอเค
ฉันไม่ชอบทางแบบนี้เลยอะ
แล้วท่อนี่มันแคบเหลือเกิน
น่ากลัว
ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันน่ะกลิ่นพวกนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นกลิ่นพวกน้ำหนองหรือว่าเป็นกลิ่นของซากศพยังไงก็ไม่รู้
กินเหมือนเล็บขบฉันเลยนะ
และเนี่ยมันไหลเข้าไปสู่เมืองด้วยนะมีสิทธิ์ที่ปลาในหนองน้ำอาจจะตายกันหมดทุกคนขึ้นตามทางบันไดนี้ขึ้นมาฮึบ
โอ้
อุ้ยมีคนอยู่เมื่อกี้
ฮึบ ฮึบ หายนะกำลังมาถึงแล้ว
อุ้ย
หายนะอะไรกันล่ะ <laughs> พวกแกโดนฉันจับตัวแล้วล่ะนะ
โอ้ เขามองเราก็มองตามด้วยเราขยับไปไหนเขาก็มองตาม
มองตามว่ะ
อุ้ยนายเผือกไปไหนนายเผือก
เอ้าเรียบร้อย เอ้า
เฮ้ยพวกนายอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะทำไมไม่รีบออกไปเฮ้ยนายไม่เห็นเหรอว่าด้านหน้าตรงนั้นเนี่ยมันมีคนกลายเป็นแมงมุมไปหมดเลยอะ
มันหัวกะโหลกคนจริงๆ
ดูดิ
อุ้ย
โอ้โห
ด้วย
โหดูมีเลือดออกจากปากด้วยพวกเราไม่น่าเข้ามาในร้านนี้เลยนั่นนะสิถ้าเกิดว่าไม่กินพิซซ่าที่นี่แล้วก็เรายังมีเหนียวไก่อยู่
อุ้ยแมงมุม
เหนียวไก่
บอกแล้วให้กินไก่ทอด
เออไปกินไก่ทอดไหม
ฉันน่าจะเชื่อพี่กิตนะไม่ยอมกินไก่ทอดนะนี่พวกนายระวังดีๆเอาโอ้โห
อ้าว ตายเลย <chuckles>
อุ้ย
เหมือนใยแมงมุมนั่นมันดูดเข้าไปในโลกมิติใหม่อ่ะเขาบอกว่าห้ามโดนใยแมงมุมเป็นอันขาดไปเหอะทุกคน
ใช่
ตัวห้องนี้มันน่ากลัว
เฮ้ยโอ้โห
เนี่ย
ฮึบ
นายอยากรู้ไหมโดนแมงมุมโดนใยแมงมุมแล้วจะเป็นไง
น่ากลัวมาก
ยังไงอะ
เป็นไงครับ
เป็นยังไงหรอ
มันจะหายตัวไปแล้วมันก็เอ้ย
ว้าย
เฮ้ย
อุ้ย พี่กิตเดี๋ยวฉันจะไปช่วยพี่กิตนะทุกคนเราต้องใช้
เป็นแล้วอ่ะ
skill ทั้งหมดที่เรามี โดดผ่านใยแมงมุมตรงนี้ไปให้ได้
โดดไปโดดไป
มาแล้วพี่กิต
อุ้ย
เย้
โอ้
Jubjang โดนกินไปอีกแล้ว
ฉันโดนกินน่ะ
มีคนมากมายดูดิเอาล่ะเรา
โอเค
เอ๊ะ
กระโดดข้ามตรงนี้ไปไปทุกคนเฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยโอ้โห
เอาโอ้ โอ้โอ้โอ้โหนี่เข่าสุดเลย
พวกนายนี่นะ
เอาเผือก
ทำไมมาช้ากันจังเลยเหมือนเป็นห้องใต้ดินที่เอาไว้สำหรับแช่เนื้อมนุษย์เลยนะ
นี่อะไรอ่ะ
ฉันว่าไม่น่าใช่มันเหมือนเป็น
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้
ที่คอยสับเพื่อนเรามากกว่า
แตก
ห้ามไปเหยียบปุ่มมันเป็นกับดักอะตรงเนี้ย
โอ้ย
ใช่ เอาล่ะ
ถ้าเหยียบอ่ะ
ผ่านมาแล้ว
เอ้า
ตายหมดเลยใครไม่เหยียบสิใครไม่เหยียบตอนนี้
พี่ไหม
ถ้าเหยียบก็กลายเป็นเศษเนื้อแบบนี้นะสิเฮ้ย
ถ้าเหยียบ น่าจะ
ดีนะเนี่ยพวกเรารอดมาได้เห็นไหมถังแก๊สสองอันนี้เนี่ยมันปล่อยสารพิษออกมา
โอ้โหเกือบตายแล้วเกือบเมาแล้ว
เฮ้ และตรงพื้นนี่มันเขียนว่าอะไรกันอะ
เขาอยู่นี่
เขาอยู่ที่นี่
เขาอยู่นี่
อ๋อ
ใครกัน อย่าบอกนะว่าไอ้เผือกน่ะ
พ่อครัวเหรอ
เฮ้ย
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ไอ้เผือกนะ
ไอเผือกน่าจะตายแล้วนะ
เราต้องหารูระบายอากาศเพื่อที่จะหนีออกจากที่นี่รูระบายอากาศเหรอจ๊ะงั้นก็ดีเลยว้า
อุ้ย
โอ้ย
นี่
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะจัดการฉัน
เฮ้ย
โอ้ยไปไงอ่ะ
เพียงผู้เดียวโอ้โห
ไปฉันด้วยโอ้โห
ช่วยด้วยฉันก็โดน
ช่วยด้วยใครก็ได้เฮ้ยฉันเจอแล้วรูระบายอากาศอยู่ทางฟ้ามือขวามือ
เออ
ฝ่ามือฟ้า
ขวามือ
อ้าว ฉันรอด
พี่ไหมล่ะ
ฉันรอด
นายอ่ะ
โอ้ยวิ่งตามมาแต่ตามไป
พี่ไหมอยู่ที่ไหนมีใครเห็นพี่ไหมบ้าง
พี่ไม้น่าจะโดนจับตัวไปหรือเปล่า
ฉันกำลังตามไปอยู่
เฮ้ยมาแล้วนะไง
จริง
เอานั่นไง
โอ้ยมาแล้ว
เหยียบหัว
เอามาเหยียบผมแบนเลย
เฮ้ยโอ้ย
เหยียบ เหยียบหัวต้นไม้แบนเลย
เจ้านายเจ้านายไอตัวนั้นมันอยู่ไหนเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองโอ้ยเท่านี้ฉันก็สามารถจัดการเจ้าพิซซ่านั้นได้
เอ้า
โอ้ย
แล้วไอ้นี่เอา
โอ้ย
มันเหยียบฉัน
ไปกัน
มันเหยียบแบนเลย
อะไรอะแป้ง
ได้ไง
เอ้า
เอ้า ไอ้ถังน้ำฉัน
เฮ้ยพวกนายทำไมพวกนายแบนจังเลยอะ
พวกนายเรียกตัวอะไร
โอ้โห
เป็นพรมเลย
มาเหยียบเราอ่ะ
ดังแผล
โหโทษทีตอนแรกฉันคิดว่าจะเอาไว้จัดการเจ้าพิซซ่านั่นอุทานเนี่ยก็รู้สึกหนาวมากเลยนะเนี่ยนี่มันโอ้โหพี่กิตทำกระดูกเขากระจายไปหมดเลย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว กระดูกเต้น
กระดูกดิสโก้
หาโคบาให้เจอนะไม่งั้นเราออกจากห้องเย็นนี้ไม่ได้แน่
ฉันเจอแล้วพวกนายฉันเจอแล้ว
อาเจียว เฮ้ยไหนไหนไหนอยู่ตรงไหนโอ้โห
นี่ไงตรงเนี้ย
นี่มันลิฟต์นี่นะ
แงะใครแงะมัน
เอาไงใครแง่มันเหรอ
เราอาจจะขึ้นไปข้างบนได้ก็ได้นะพี่กิตมาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้โห
แป๊บนึงกำลังแงะอยู่
ทุกคนแงะโครบาแงะทีละคนสองคน
แงะใครแงะ แงะใครแงะมัน
ก็คือ
ฉันมาตรงลูกกรงแล้วทุกคน
ผู้ดี ลงมา
ว้าย
อุ้ย
วาย
ไม่นะ ไม่
ตกทุกคน <laughs> ตกทุกคน
เจ้าเลย
ด้านเบื้องหน้าของเรานี้มันคือนรกอเวจีขนาดแท้ที่นี่เนี่ยเป็นลาวาบริสุทธิ์ฉันเชื่อว่าเจ้านั่นเนี่ยถึงแม้ว่าจะจับตัวเราไม่ได้แต่มันน่าจะเกิดอาการ
เอ้า
มันสุดจริง
แค้นแน่นอนมันพยายามที่จะฆ่าเราทั้งเป็นทางนี้ทางนี้ทางนี้คือทางที่ปลอดภัยที่สุด
ไหนทางไหนอะ
แล้วมันไปยังไงอะ
ทุกคน
อืม
ว่าไง
มันมีข่าวดีจะบอกที่นี่มี
ทางออก
ว่า
ทางออกทางออก
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
นี่โอ้ย นี่สินะคือกลิ่นของทางออก ฉัน
อืม
ใช่
ว่ามันเป็นกลิ่นของถุงขยะมากกว่านะ
โอ้โหใช่เลย
มาถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่เขาบอกว่าให้รีบวิ่งกลับบ้านให้เร็วที่สุดพี่ไม้เร็ววิ่งกันเลยดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว
ไป
ยังไงวิ่งวิ่งวิ่ง
เร็ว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 วิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้าน
แล้ว กลับบ้านอยู่
โอ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยทำไมไฟมันดับอ่ะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอ
มันต้องมาแน่ๆเลย
๊ ฉันไม่มีทางปล่อยให้พวกแกกลับเด็ดขาด
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยฉันโดนจับ
โอ้โห
ฉันโดนจับอีกแล้ว มาเลยโกเลมลูกพ่อจัดการมัน
เฮ้ยผมรอด ผมรอดแล้ว
นี่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะฉันมีโกเลมแล้วเจ้านี่เนี่ยจะช่วยพวกเราออกจากภัยอันตราย
ใช่หรือเปล่า
ใช่เจ้านายข้าพเจ้าจะช่วยเจ้านายเองช่วยฉันด้วยเอา
พี่กิตวิ่งแล้ววิ่ง
มันไม่ช่วยฉันเลย
แตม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 
อุ้ยอุ้ย
โอเคจ้าก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการเข้าไปติดอยู่ในร้านพิซซ่ากินคนนี้นะคะบอกเลยนะว่าพ่อครัวเดียโหดมากๆเลยที่สำคัญนะยังมีด่านให้เราเล่นดูแบบว่าสนุกเนาะ ดูมีความ
มี
create มากๆนะคะ
มีเนื้อเรื่อง story
สยองขวัญด้วยมี jump scare น่ากลัวน่ากลัวด้วย
ใช่ มี jump scare ด้วยก็ถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งและเพื่อนๆด้วยนะคะไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยมีด่านอะไรใหม่ๆอีกเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
bye
บ๊ายบา
บ๊ายบา
bye
ย
ย
โอ้ยฉันผ่านมาแล้วคอยดูเถอะไอ้เจ้าพ่อครัวเนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ